ต้องบอกว่าวันนี้ขวัญเปลือยหน้ามาเลยเพราะอยากให้ทุกคนอะได้เห็นว่าเฮ้ยผิวอะมันไม่ได้รองพื้นมันใสจริงๆแล้วมันช่วยแบบมันช่วยได้เยอะมากๆทุกคนรู้สึกว่าไม่อยากลงรองพื้นเลยเพราะว่าผิวเราแบบมันกระจ่างอยู่แล้วก็ลงแค่กันแดดอย่างเดียวคือแบบจบงานแบบงานผิวจบเลยเออคือมันแบบมันคุ้มค่าในแบบสกินแคร์ตัวเดียวที่ทำมา
One, two, three, funky.
ฮัลโหลทุกคนค่ะขวัญนะคะวันนี้เรามาเจอกันในช่วงของขวัญลองของจ้าโอเคอะแน่นอนว่าในช่วงของลองของต้องเป็นหนึ่งสิ่งที่เราหยิบมาพูดกันและวันนี้ค่ะต้องบอกว่าอยากจะมาโชว์มากๆเพราะว่ามีความชอบผิวของตัวเองมากๆคือขวัญรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้คือขวัญไม่ได้ลงรองพื้นแล้วนี่คือผิวหน้าของขวัญแบบจริงๆแบบไม่ได้ลงรองพื้นเลยแต่ว่ามีขนตานะแล้วก็แบบเออสักคิ้วมาแล้วใครยังไม่ดูคลิปสักคิ้วก็ไปดูแล้วก็ปัดแค่ขนคิ้วอย่างเดียวแค่เนี้ยแค่นี้เลยอ่ะแต่แบบผิวมันกระจ่างใสขึ้นมากๆแล้วมันแบบมันไม่ต้องแต่งหน้าเยอะอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากลงรองพื้นเพราะผิวเราสวยอ่ะเฮ้ยดูหลงตัวเองไปว่าเฮ้ยแต่มันสวยจริงๆทุกคนคือผิวมันแบบดูดิมันกระจ่างใสแบบเงาเวอร์แบบชอบมากๆเลยแบบเฮ้ยถึงเวลาแล้วของการที่จะแบบมาเล่าให้ฟังว่าขวัญไปลองอะไรมาอะไรอย่างนี้เอออยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นสิ่งไหนพร้อมแล้วกดไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวไปฟังกันยาวๆในคลิปเลยค่ะไปเลย อ่ะโอเคค่ะทุกคนค่ะตัวที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้ขวัญเปลือยหน้ามาเลยเพราะอยากให้ทุกคนอ่ะได้เห็นว่าเฮ้ยผิวอ่ะมันไม่ได้รองพื้นมันใสจริงๆมันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยเออคือถ้ารองพื้นมาหลายคนก็จะคิดว่าแบบเฮ้ยเพราะรองพื้นหรือเปล่าแต่อันนี้คือแบบอืมดูนี่คือผิวจริงๆรอยคือจางลงแบบเยอะมากๆคือทาปุ๊บไม่ได้หายกริบนะทุกคนค่ะเขาจะค่อยๆแบบทำให้สีผิวอ่ะมันดูแบบเม็ดสีมันจางลงแล้วให้เสมอกันคือตัวเนี้ยนะปกติถ้าเราเคยได้ยินว่าเฮ้ยอยากหน้าใสเราก็ไปใช้เซรั่มที่มีวิตามินซีถูกไหมแต่ตัวเนี้ยตัว kara Skin Absolute White ตัวเนี้ยนะเขาใช้ส่วนผสมจาก Kakadu Plum ซึ่งตัวเนี้ยนะเป็นตัวส่วนผสมที่มีวิตามินซีมากที่สุดในโลกแบบมากกว่าวิตามินซีเป็นร้อยเท่าอ่ะคือแบบเข้มข้นมากๆคือขวัญนะเคยกินเขานะคือเอาง่ายๆส่วนผสมพวกนี้มันก็สามารถกินได้เหมือนโปรไบโอติกมันก็กินได้ข้างนอกก็ต้องดูแลเหมือนกันก็เหมือนกับตัว Kakadu Plum เหมือนกันที่สามารถกินได้แล้วก็เอามาทาหน้าได้เหมือนกันแล้วมันช่วยแบบมันช่วยได้เยอะมากๆแบบดูอะดูดิอะคือขวัญรู้สึกว่าไม่อยากลงรองพื้นเลยเพราะว่าผิวเราแบบมันกระจ่างอยู่แล้วก็ลงแค่กันแดดอย่างเดียวคือแบบจบงานแบบงานผิวจบเลยอะคือนอกจากที่เขาจะเข้าไปช่วยแบบในเรื่องของเม็ดสีในเรื่องของรอยฝ้ากระจุดด่างดำแล้วเนี่ยเขายังไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวของเราด้วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูฟูขึ้นดูเด้งขึ้นและมากไปกว่านั้นค่ะทุกคนค่ะเขายังมีส่วนผสมมากมายอีกแบบหลากหลายชนิดเลยคือถ้าหยิบมาพูดวันนี้บางทีแบบพูดไปทุกคนก็แบบฟังไม่หมดอะแต่ขวัญพูดรวมๆให้ฟังดีกว่าว่ารวมๆแล้วเนี่ยเขาจะช่วยดูแลทั้งแบบในเรื่องของเซลล์ใต้ชั้นผิวของเราเลยจริงๆอะเออคือแบบ มันเป็นตัวที่แบบบางทีสกินแคร์บางตัวมันลงไม่ถึง แต่ตัวเนี้ยเขาใส่แบบส่วนผสมต่างๆที่จะช่วยผลักดันนวัตกรรมต่างๆเนี่ยให้มันเข้าไปสู่ชั้นผิวลึกๆของเราได้จริงๆอ่ะ เออ นึกออกปะคือปกติเวลาทาเวลาที่เราทาสกินแคร์หรือว่าเออบำรุงหน้าทั่วไปเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงแบบยังไม่ค่อยเห็นผลเลย เพราะว่าบางทีอ่ะมันไม่สามารถที่จะเข้าไปในใต้ชั้นผิวแบบ maximum ข้างในของเราได้อ่ะ แต่ตัวเนี้ยคือเขาจะมีนวัตกรรมที่ช่วยส่งเข้าไปให้มันแบบถึงเซลล์ผิวของเราจริงๆอ่ะ เออ คือมันแบบมันคุ้มค่าในแบบสกินแคร์ตัวเดียวที่ทำมา นึกออกปะและนอกจากนั้นนะคะทุกคนค่ะตัวนี้เขายังผ่านการทดลองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ง่าย ไม่ทำให้ผิวระคายเคือง แล้วก็คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่สามารถใช้ได้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของเรตินอลเนาะ แล้วก็คุณแม่ที่อาจจะคลอดบุตรคลอดน้องออกมาแล้วให้นมบุตรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ไม่มีส่วนผสมใดๆที่เข้าไปเปลี่ยนทำให้แบบน้ำนมกลายเป็นแบบไหนแบบไหนนึกออกมาคืออ่อนโยนทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้หมดเลย คือเอาง่ายๆมันแบบมันครบมากๆใช้ได้ทุกสภาพผิวจริงๆประมาณนั้น ส่วนในเรื่องของวิธีการใช้คุณขาจะบอกว่าง่ายมากๆสามารถใช้ได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราสามารถทาก่อนแต่งหน้าผิวเราก็จะได้ฟูเพราะเขามีตัวแบบ hyaluronic acid ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดูอิ่มน้ำดูฟูขึ้นเวลาลงรองพื้นหรือว่าเอ่อแต่งหน้าไปงานอะไรเงี้ยมันจะได้ติดทนนานแล้วก็ไม่ตกร่องเนาะวิธีการใช้นะตอนเช้าอาจจะใช้ปั๊มหนึ่งก็ได้เนี่ยประมาณเนี้ยเราก็แบบเกลี่ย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 นวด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 ให้แบบเข้ากับผิวของเราไปเลยแต่ว่าตอนกลางคืนก็อาจจะแบบอ่ะหยดสองปั๊มเดี๋ยวขวัญหยดให้ดูใกล้ๆแล้วกันอ่ะตอนกลางคืนก็อาจจะหยดสองปั๊มอย่างนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆแบบว่าเกลี่ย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 ตบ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 ให้เขาซึมสู่ผิวของเราไปเลยคือดูเห็นปะคือแบบพอเราทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เหนียวไม่หนักผิวเลยสังเกตได้เลยเห็นปะเนี่ยแล้วกลิ่นคือแบบธรรมชาติมากอะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์พาราเบนแบบต่างๆนั้นนี่เขาเขียนไว้เลยนะคะว่าไม่มีซิลิโคนไม่มี mineral oil ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์เออคือแบบไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จริงๆคือไม่มีกลิ่นเลยอะคือมันจะเป็นกลิ่นส่วนผสมที่แบบสารสกัดต่างๆที่เขาใส่มาในตัวเซรั่มมากกว่าเพราะตัวเนี้ยเราต้องยอมรับจริงๆว่าส่วนผสมบางตัวเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอยู่แล้วเนี่ยมีแค่กลิ่นแบบสกินแคร์แบบอ่อนๆจริงๆอะคืออ่อนโยนมากๆแล้วก็เนี่ยไม่เหนียวไม่หนักผิวเลยซึมเข้าไปแล้วทุกคนเห็นไหม
มีผลการยืนยันจากผู้ใช้งานจริง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ โดยที่เราวัดผลความพึงพอใจหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง สิบสี่ วัน ในกลุ่มผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีจนถึง สามสิบห้า ปีจำนวน หนึ่งร้อย คน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฝ้ากระจุดด่างดำจางลงใน สิบสี่ วัน และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นจริงค่ะ
คือส่วนตัวนะถ้าให้ขวัญเล่าให้ฟังประสบการณ์หลังจากการใช้มาประมาณสองสัปดาห์นะตัว kara Skin Absolute White ตัวนี้ขวัญว่าเขาเป็นเนี่ยเอ่อตัวที่ช่วยทำให้ผิวมันกระจ่างขึ้นจริงๆอะคือขวัญรู้สึกว่าผิวมันแบบมัน มันเนี่ยมันละเอียดขึ้นอะเออมันละเอียดขึ้นแล้วก็รูขุมขนมันกระชับขึ้นแล้วในเรื่องของรอยต่างๆมันจางลงคือขวัญน่ะเป็นประเภทที่ว่าถ้าเป็นสิวไม่ว่าจะกดหรือไม่กดจะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่อะคือแค่เป็นนะทุกคนค่ะมันจะทิ้งรอยดำไว้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้เขาจะช่วยแบบทำให้มันจางลงคือมันก็แบบเออจางลงเยอะเพราะตอนนั้นเนี่ยคือเข้มมากปิดรองพื้นคือต้องเอาคอนซีลเลอร์กลบอีกทีนึงอะเออคือมันจางลงจางลงจริงๆแล้วก็เออในเรื่องของเนื้อสัมผัสชอบนะเนี่ยมันไม่เหนียวไม่หนักผิวอะคือมันจะมีเซรั่มบางตัวที่เคลมว่าใช้ตอนเช้าได้แต่จริงๆแล้วบางทีมันก็แบบใช้ไม่ได้แต่อันเนี้ยเป็นตัวที่เคลมว่าใช้ทั้งได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอนซึ่งใช้ตอนเช้าได้จริงๆเพราะว่ามันแบบเนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวแล้วมันไม่รู้สึกหนักหน้าไม่รู้สึกว่าอยากกลับกลับบ้านไปล้างหน้าจริงๆอะเออโอเคเลยอะและนอกจากนั้นแล้วนะคะทุกคนค่ะตัว kara Skin Absolute White ตัวนี้เขายังมีรางวัลการันตีด้วยนะเขาได้รางวัลการันตีสาขา Best Star Repeat Whitening Serum จาก Elle Beauty Star Award ปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็คือเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการต้นตอของการเกิดฝ้าช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสได้รางวัลแบบปีนี้เลยอะคือมันว้าวมากๆคือเอาง่ายๆใช้ได้ทุกสภาพผิวไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความแบบใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้เพราะว่าเขามีการทดลองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วว่าผิวทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้เรียกได้ว่าเป็นเซรั่มที่เข้มข้นช่วยบำรุงถึงต้นตอของการเกิดเม็ดสีผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสคนที่มีฝ้ามีจุดด่างดำเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะตัวนี้ก็จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยกระจ่างใสได้แบบจริงๆอ่ะเออเพราะว่าแบบไม่ต้องกลัวแพ้เลยเขาแบบใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยคุณแม่ตั้งครรภ์อยู่คุณแม่ให้นมบุตรยังใช้ได้อะแล้วมันอ่อนโยนมากไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์คือแบบเนี่ยซึมเข้าไปแล้วเราไม่มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เลยไม่หนักผิวเลยคือขวัญว่าเป็นเซรั่มที่แบบเฮ้ยช่วงนี้เราก็รักอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อินแล้วมันก็เห็นผลจริงๆว่าหน้าเราแบบ ดูกระจ่างใสขึ้นนะส่วนในเรื่องของราคานะคะขวัญซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นก็จะอยู่ ราคาขวดละหกร้อยเก้าสิบบาทซึ่งคุ้มมากๆสามสิบมิลลิลิตร ใช้ได้แบบอันนี้ขวัญใช้มาสองอาทิตย์แล้วก็คือยังเหลือแบบน่าจะใช้ได้เป็นเดือนบวกอ่ะเออก็แนะนำละกันใครที่อยากมีผิวหน้าที่กระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากรูขุมขนกระชับก็ไปลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ Kara Skin Absolute White นะตัวนี้นะเอาเป็นว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะลองใช้ตัวเซรั่มของ Kara Skin ดูนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจะเป็นร้านบิวตี้ชั้นนำทั่วประเทศเนาะหรือว่า add ไลน์แอดก็ได้นะคะ แอท kara skin ก็ไปสอบถามรายละเอียดได้เลยหรือใครจะดูรีวิวหรือรายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์ทั้ง YouTube Facebook หรือว่า ไอ จี นะคะผ่านทุกช่องทางเลยพิมพ์ว่า Kara Skin นะคะก็จะขึ้นมาแบบมีรีวิวต่างๆนะลองไปดูก็ได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นรีวิวแบบวิดีโอแบบ real user เลยแล้วกันว่าแบบเนี่ยใช้แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ลงรองพื้นจริงๆนะคะใครอยากมีผิวใสผิวกระจ่างใสก็เป็นตัวหนึ่งที่ขวัญได้ลองแล้วขวัญรู้สึกว่าเออก็ก็ไม่ไม่ไม่จกตานะก็คือได้ผลนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเอามาเล่าในช่วงของขวัญลองของให้ทุกคนได้แบบไปลองหาซื้อมาใช้กันดูละกันนะคะมาแบบน่าสดมากอะน่าสดแบบโคตรสดอะอืมโอเควันนี้ไปแล้วก็ลากันไปด้วยผิวหน้าแบบใกล้ๆกันเลยนะกันใกล้ๆกันไปเลยนะคะโอเคใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันนะคะผลลัพธ์มันอยู่บนหน้าแล้วนะคะฝาก Kara Skin ไว้ให้ไปลองเล่นกันดูนะคะวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ